สวัสดีครับผมนายบุญไกรบุญคุ้มนะครับนายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้วนะครับวันนี้ ได้รณรงค์นะครับ ออก ที่นำเรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับให้รับรู้รับทราบนะครับในการวิธีการ ใช้แม็กนะครับแล้วก็ใช้เยลนะครับในการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับวันนี้ เรารณรงค์ทั้งพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่ของเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับ พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วนี่ก็มีประมาณ 30,000 กว่าครัวเรือนนะครับเราก็ลงทุกๆครัวเรือนนะครับ ก็ต้องนำเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับในช่วงนี้นะครับ เราต้องช่วยกันนะครับ เราจะปล่อยใครไม่ได้เลยนะครับเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลตัวเองช่วยกันดูแลพ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านลูกหลานเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับก็ได้รับความ ช่วยเหลือนะครับจากหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะทาง พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นจิตอาสานะครับอสม นะครับมีอสม มีท่านประธานชุมชนทุกๆชุมชนนะครับร่วมกันรณรงค์นะครับ ออก บอกวิธีการนะครับใช้แมส ใช้เยลนะครับเพื่อ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 นะครับวันนี้ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับในเขตเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับอย่างช่วงนี้ต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ จะไปไหนนะครับจะออกนอกพื้นที่อะไรต่างๆนานานะครับก็ยังไงก็ไปแจ้งนะครับความประสงค์ที่เทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับเราจะได้ ตรวจคัดกรองโรคนะครับแล้วก็ ส่งท่านไปยังจุดหมายปลายทางนะครับอันนี้แล้วก็กลับมาก็โดยปลอดภัยนะครับเราก็จะดูแลควบคุมโรคนะครับให้ เป็นที่ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับของพี่น้องในเพื่อนบ้านของท่านเองนะว่าเวลาท่านไปไหนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้ เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้
ทุกชีวิตต้องปลอดภัยหัวใจเพื่อประชาชน